วอ่านะคะอ่ะอีกหนึ่งท่านแนะนำเลยค่ะโอ้โห
ครับ
โอ้ย นะคะ อ่ะ <laughs> ประมาณหนึ่งนะค่ะมีซิงเกิลชื่อว่าเพลง
ซิงเกิลของคชานะครับชื่อเพลงว่าเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับ
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเริ่มเป็นแล้ว <laughs> นะคะมีความหมายอะไรยังไงเออยังไงบ้างพิเศษเพลงนี้
ความหมายของเพลงนี้ก็อยากจะบอกคนที่เรารักอยู่นะครับว่าเขาเจ็บแค่ไหนเราก็เจ็บกับเขาด้วย
โอ้ย เขาเจ็บเราก็เจ็บยิ่งกว่านะคะเป็นความหมายอีกหนึ่งเพลงนะคะอบอุ่นนั่นเองนะคะอ้าวอีกหนึ่งท่านนะคะเราก็แต่ว่าให้คนทุกคน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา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 ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งนะคะขอแนะนำก่อน
พี่พี่ครับ
แนะนำพี่ทำไมคะ
เดี๋ยวเมื่อกี้ข้ามคชามี เอ็ม วี เพลงของคชาครับให้เขาดู
อ๋อมาชามี เอ็ม วี มี เอ็ม วี ถ่ายไปแล้วเสร็จเรียบร้อย
เอ็ม วี ถ่ายแล้วปล่อยแล้วด้วยครับ
ออกไปแล้วด้วยนะคะมี feedback อะไรเป็นยังไงบ้าง
ก็คนดู เอ็ม วี เยอะมาก
โอ้ยได้ดูหรือยังดูหรือยังดูหรือยัง ดูแล้วไม่เคยพลาดเป็นไงชอบไหม ดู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  เนี่ยมัน นะไข่ลาดตรงไหนเนี่ยนะคะแล้วมีอะไรฝ่ายไหมคะ เอ็ม วี ก็คือ feedback ดีมากเลยตอนนี้
มี เอ็ม วี แล้วมีเพลงแล้วครับก็ขอฝากด้วยละกัน
นี่นะคะคชาขอเสียงปรบมือด้วยนะคะอ่ะ
ของ Tao ก็ชื่อเพลงว่าเพราะเธอคนเดียวครับ
ค่ะ เพราะเธอคนเดียวโอ้ยมีความหมายพิเศษอะไรบ้างเพลงนี้
ก็ ก็ขนาดแค่เธอคนเดียวก็ทำให้ฉันนอนไม่ได้กินก็ไม่กินก็ไม่ได้ นอนก็ไม่หลับเออนอนก็ไม่หลับกินก็ไม่ได้เลยครับ
นี่ไงเพราะเธอคนเดียวเพราะแฟนคลับอ่าน่ารักที่สุดเลยนะคะอีกหนึ่งท่านนะคะสาวสวย
ใช่ครับใช่ครับ ครับผม
นะคะแนะนำหน่อยค่ะ นะคะ ติดตามกันจำจำวันเวลาให้ดีๆเดี๋ยวไปไม่เจอเขา <laughs> นะคะอ่ะอีกหนึ่งหนุ่มรูปหล่อของเราเนี่ยมีผลงานล่าสุดอยากจะให้ติดตามกันบ้าง
ครับ ฮะก็ ล่าสุดนี้นะครับวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมาก็มี
ยัง
เอ็ม วี ของวงไอมี่ครับชื่อเพลง Help Me
ค่ะ อ่า
ซึ่งก็ได้เล่นไปเป็นพระเอก เอ็ม วี ใน
นี่
เพลงนั้นครับผม แล้วก็
นะคะ
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำละครเรื่อง Coffee Prince ครับ
อ๋อก็จะมีละ
เวอร์ชันไทย
นี่จะมีแบบละครนะคะในเวอร์ชันไทย
ใช่ครับ
Coffee Prince นั่นเอง
ใช่ครับของทาง True
นะคะ รอติดตามกันดู
อ่าแล้วก็ มินิคอนเสิร์ตเดี่ยวก็อีกนานเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวมีมา
ยี่สิบสองเมษาเลย ครับผมใช่ครับ
<laughs> ไม่นานไม่นานเกินรอ
ครับผมแล้วก็เอ็มวีเดี๋ยวถ่ายเร็วๆนี้ครับ
ไม่นานเกินรอ นี่ยังไงฝากติดตาม
ฮะ
เอ็ม วี ไว้ด้วยผลงานละครด้วย
ครับผม ครับ
นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่ะอีกหนึ่งหนุ่มของเรา ยัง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 ค่ะยังยัง
ครับก็
นะคะ
ขอฝากซิทคอมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเรื่องสถานีรักพักรบเล่นกับไทยครับผม
อ่า อ๋อ นะคะทางช่องไหนคะช่องไหนคะ
แล้วก็ ช่องเฮฮา Channel ครับใน True Vision ครับผม
นี่นะคะ
แล้วก็มีอ่าได้เป็นพิธีกรครั้งแรกครับ
นี่
รายการซีนีพ็อปรายการเกี่ยวกับภาพยนตร์
โอ้โห
จะ on air ครั้งแรกวันที่สาม มีนา
นะคะ
คือพรุ่งนี้นั่นเองโอเค
โอ้โห อ๋อแฟนคลับบอกว่ารอดูอยู่อีกหนึ่งบทบาทนะนอกจากจะเป็นแบบว่านักร้องร้องเพลงเพราะแล้ว
ครับ แล้วก็มีมินิคอนเสิร์ตของวชาวันที่ ยี่สิบห้า
ที่ไหนคะ
เดือน เดือนนี้ครับผมที่สลิมนะถ้าจำไม่ผิด
นะ เอ้ายังไงยังไงเดี๋ยวมีอัปเดตแน่นอน
แน่นอนครับ
แน่นอนแน่นอนยังไงยังไงติดตามกันได้นะคะอ่ะ ยังค่ะยังยังยัง เพลงเพลง
อ๋อใช่แล้วก็มี
ทำไมคะเดี๋ยว เฮ้ยแฟนคลับยังจำได้อะดูสินะคะรักมากเลย
ก็มีตอนนี้เป็นพรีเซนเตอร์เกม Magic World Tour Online ด้วยครับ
อ๋อ อะไรอีกอะไรอีก
ครบครบเลย
ครบยัง ยังอีกเหรอ คือทำไมคะ
อ๋อใช่
โฆษณา
แล้วก็มีโฆษณาบลูทูธแอร์ด้วยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวนะคะเจ้า เดี๋ยวนะโดนไปหนึ่ง จัดเต็มไปหนึ่งดอก เรื่องจักจำไม่ได้ เยอะ